นี่ค่ะ นี่นะคะเป็นทางน้ำที่เขาค้าขายไม้สมัยแต่ก่อนนะคะ ประมาณว่า นี่ค่ะ ประเทศฟินแลนด์นี่เป็นประเทศที่มีป่าไม้หลายที่สุด แล้วก็น้ำหลายที่สุด แล้วก็มีทะเลสาบหลาย นะ นี่ไปเบิ่งเขื่อนเด้อล่ะค่ะ สิพาไปเบิ่งเขื่อนค่ะ เขื่อนผลิตไฟฟ้า ว่า monta vuotta about?
Ehkä 5 vuotta.
50 vuotta?
Oo, 100 vuotta vanha.
อ๋อ 100 ปีนะคะ
Minä en ole, pitää tsekkaa, minä en ole varma.
เดี๋ยวไปเบิ่งนำกันเด้อค่ะ นี่เข้าตามบ้านนอกบ้านนาแล้วค่ะ ทุ่งไร่ทุ่งนาแล้วค่ะ ไปเบิ่งค่ะ มีนกมีกาแล้วเนี่ย อีกาก็มีเด้อค่ะ อีกาฟินแลนด์ค่ะ ความเย็นความหนาว สามารถเก็บอาหารถนอมอาหารได้ หรือถนอมบางสิ่งบางอย่างได้ หมักหมูหมักไก่หมักอย่างหรือว่าเฮาอีเอาไว้ข้างนอกก็ใส่ตู้เย็นแช่ไว้ได้คือความเย็นเนี่ยสามารถถนอมอาหารได้ ก็ดีไปอย่างข้อดีนะข้อความร้อนล่ะดีบ่ความร้อนก็ดีค่ะความร้อนก็สามารถฆ่าเชื้อโรคได้ ทุกชนิดค่ะ ทุกเชื้อโรคทุกชนิดตายเพราะความร้อนค่ะบ่แม่นว่าตายเพราะความเย็นเด้อค่ะความเย็นเป็นที่เก็บอย่างก็แบคทีเรียเด้อค่ะ เมื่ออุณหภูมิอุ่นขึ้นมาแบคทีเรียก็อีตื่นขึ้นมาเด้อค่ะ เข้าใจกันผิดหลายคนเด้อว่า ความเย็นนี่ฆ่าเชื้อโรคได้บ่แม่นเด้อค่ะ แค่มันนอนหลับจากพักนึงแค่นั้นนะคะ เพราะฉะนั้น อากาศร้อนอากาศเย็นหรือเมืองยุโรปเมืองหนาวหรือว่าเมืองไทยอากาศร้อนอันไหนดีกว่ากันก็ธรรมชาติสร้างมาให้สมดุลค่ะ มีทั้งข้อดีข้อเสียค่ะ คนฟินคนประเทศฟินแลนด์นี่เป็นคนที่มัธยัสถ์ประหยัด แล้วก็อดทนที่สุดแล้วก็เป็นคนที่ใช้เงินเป็นที่สุดนะคะบอกไว้ก่อน คนฟินแลนด์นะเพราะว่าพื้นฐานเขาบรรพบุรุษเขานี่โดนสอนมาตั้งแต่สมัยสงครามโลกครั้งที่หนึ่งครั้งที่สองผ่านสงครามมาเพราะฉะนั้นเขาอีซื้ออีกินอย่างจากแต่ละอย่างเนี่ยเขาอีคิดสะก่อนค่ะเขาอีบ่ฟุ่มเฟือยได้ง่ายๆเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้มันก็ตกมรดกตกทอดมาสู่ลูกหลานสู่รุ่นตกรุ่นสู่รุ่นค่ะ พอถึงรุ่นลูกรุ่นหลานมาเขาก็กลายเป็นคนมัธยัสถ์แล้วก็อีใช้ในของที่ใช้ในสิ่งที่จำเป็นเท่านั้นค่ะถามว่าประเทศฟินแลนด์มีคนจนบ่มีค่ะมีทั้งคนจนคนรวยจนในที่นี้ของเขาก็หมายถึงว่าบ่แม่นจนถึงกับว่าบ่มีกินมียากเลยค่ะประเทศเขาบ่ถึงเขาอีอดเขาก็บ่อดค่ะเพราะเขามีหน่วยงานที่เขาคอยช่วยเหลืออยู่ค่ะเขาบ่ให้อดยากค่ะแต่บ่สามารถว่าอีมีบ้านหลังใหญ่หรือว่าอีมีที่ให้ที่นาทำมาหากินได้บ่มีทรัพย์สมบัติทรัพย์สินของตัวเองส่วนคนรวยรวยหลายบ่ก็รวยค่ะ แต่ในคนรวยในที่นี้ของคนฟินบ่แม่นว่าเขานั่งกินนอนกิน เงินเก่าเขาเลยค่ะ เขาก็ต้องเขาเฮ็ดงานค่ะเฮ็ดงานจนอายุ70-80ก็ยังเฮ็ดงานอยู่ค่ะ นี่นะคะอีเข้าไปเที่ยวตรงนี้นะคะ นี่ เข้าไปเบิ่งเขื่อนค่ะ เขื่อนที่ผลิตไฟฟ้านะคะ เคยมาหนหนึ่งแล้วมาสองหนสามหนแล้วค่ะ แต่บ่ได้ เฮ็ด YouTube ก็เลย บ่ได้เอามีแต่ถ่ายเก็บไว้ซื่อ เอาบรรยากาศนี่ค่ะทางเข้าเลยค่ะ นี่มาเบิ่งน้ำก่อน
Illalla etelästä leviää lumisateita.
จอดได้ตรงไหนบ่รู้
Lämpötila on 0-5 astetta ja päivän mittaan esiintyy heikkoa
อีกโอ้ยตา อีกตัวละ
Lapissa puolestaan on tänään selkeää ja poutaa ja päivän ylin lämpötila on parista pakkasasteesta muutamaan plussa-asteeseen. Päivän aikana Lapissa esiintyy heikkoa tai kohtalaista länsituulta.
นี่ค่ะ นี่ค่ะ ย่างไปค่ะย่างไปเขื่อน Terve!
Terve.
Minkälainen tämä paikka?
Tämä on voimalaitoksen pato.
Aha.
Se pitää, että vesi riittää.
Aa. Tämä paikka on voi uima.
Voi.
เออ uima. ทะเลสาบนะ
Nyt on vähän kylmä vesi ja kova. On jää.
เออ เออ ผู้ใดมาท่องเที่ยวในฤดูนี้น่ะ ต้องระมัดระวังเด้อค่ะ บ่ให้ตกบ่ให้หยังนี่บึงต้นไม้ใหญ่ๆต้นสนค่ะ อายุน่าอีก100 ปี150 ปี
Ei
อืม
Sun.
นี่นะคะ เป็นที่ว่ายน้ำด้วยค่ะสถานที่โดดน้ำเล่นในฤดูร้อนนะคะเดี๋ยวหิมะละลายหมดแล้วก็ ที่มา เป็นสถานที่พักผ่อนท่องเที่ยวอย่างค่ะ แล้วก็มีทรายนี่ค่ะ นี่มีห้องน้ำค่ะ มีห้องน้ำพร้อม สวัสดีค่ะ ช่องฟินแลนด์ไทยการ์เด้นนะคะ ตอนนี้พามา เบิงเขื่อนเด้อค่ะเขื่อนกั้นน้ำผลิตไฟ กระแสไฟฟ้าค่ะแต่ตรงนี้เขากั้นเป็นสถานที่ท่องเที่ยวค่ะที่ข้างหน้าทายมาแล้วนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวตามไปเบิงเด้อค่ะว่าเขื่อนตัวเขื่อนนั้นอยู่ตรงไหนอายุเท่าไหร่แล้วเป็นสภาพแบบไหนค่ะโอเค ตามมาเลยกับช่องฟินแลนด์ไทยการ์เด้นนะคะ สวัสดีค่ะนะคะ ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่เขื่อนนะคะ เขื่อนกั้นน้ำนะคะ ที่เป็นสถานที่ท่องเที่ยวนะคะ ข้างบนก็เป็นสถานที่ท่องเที่ยวนะ ส่วนด้านหลังเป็นสถานที่เป็นเขื่อนที่ไว้ทำผลิตกระแสไฟฟ้านะคะ ของประเทศฟินแลนด์นะคะ ของประเทศฟินแลนด์นะคะ ตรงนี้น่าจะเป็นการ ตรงนี้น่าเป็นไอที่ว่าเขาสมัยแต่ก่อนนะคะ สมัยแต่ก่อนเขา ล่องเรือแล้วเขาก็เอาไม้มาขาย เอาไม้ขาย ทางน้ำนะคะ Ensin se on pieniä นี่เด้อค่ะทางเข้านะคะ Monta vuotta tuolla? Tuolla monta vuotta?
Siellä on numero.
ต้องไปเบิ่งไอ้ที่เขาเขียนไว้ค่ะว่านานเท่าใดค่ะ ตรงนี้เขาเฮ็ดไว้เป็นทางแยกน้ำค่ะเนี่ย กันปลาบ่ให้ลอยขึ้นไปเขื่อนค่ะเนี่ย นี่ เข้าใจนะ ปลาพอปลาลอยขึ้นไปถึงมันก็อีย้อนกลับลงมา